ที่จุด
ไอ้คันนี้ที่เอามาได้คันนี้ที่เขาให้มา
อันนี้เป็นคันที่ได้รับคืนมา
ค่ะ
พี่อันนี้คันนี้ได้รับคืนมา
ที่เอาคืนมาได้
เอามือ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 ชี้
อ่าน้องน้องชี้หน่อยน้องน้อง
ชี้เลย
เอามือชี้เอาผ้าคลุมออกเลยก็ได้
น้องชี้หน่อย
เอาผ้าออกเอาผ้าออก นี่เป็นจุดที่สอง เข้าไปเข้าไปข้างในก็ได้อ้อยเข้าไปข้างในเดี๋ยวเข้าไปข้างในอ่า อ่านั่นแหละ อันนี้เป็นจุดที่สอง นะครับ ที่
มีหน้าบ้านทางนู้นป่ะ ไปไปที่ทางนู้นไปที่มีเลขที่บ้านด้วยอ่ะ
มา จุดที่สองนะครับที่ กลุ่มตำรวจสิบนาย มาทำการ ค้น บ้าน ของผู้ต้องหาคดียาเสพติด ซึ่งเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น แล้วก็ข่มขู่ เพื่อจะยึดบ้านหลังนี้นะครับ ทำให้ แม่ของผู้ต้องหาเกิดความบาดเจ็บ
ทั้งหมดค่ะที่เอาไปทั้งหมดเลย
เขาตรงไหนบ้าง
ใส่
อ้อย มอเตอร์ไซค์จอดตรงไหน
ตรงนี้ค่ะคือมอเตอร์ไซค์จอดทั้งหมดเลย
กี่คัน
ทั้งหมดมีสี่คัน
อ่าชี้ดิชี้มาที่จอดมอเตอร์ไซค์ชี้ดิ อ่าจอดมอเตอร์ไซค์สี่คัน
สี่คันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะอันนี้เข้าอะไรจะได้เห็นชัด
มีอะไรบ้างมี
อ่ายามาฮ่านูโว ฮอนด้าคลิกฮอนด้าแอร์เบรกแล้วก็ฮอนด้า โนวา แดดค่ะ
สี่คัน แล้วก็พาไปขึ้นที่ไหนห้องห้องไหน
เข้าไปค้นในห้องค่ะ
ห้องไหนพาไป นี่เรากำลัง ที่จุด
ไอ้คันนี้ที่เอามาได้คันนี้ที่เขาให้มา
อันนี้เป็นคันที่ได้รับคืนมา
ค่ะ
พี่อันนี้คันนี้ได้รับคืนมา
ที่เอาคืนมาได้
เอามือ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 ชี้
อ่าน้องน้องชี้หน่อยน้องน้อง
ชี้เลย
เอามือชี้เอาผ้าคลุมออกเลยก็ได้
น้องชี้หน่อย
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
อ่าวางไว้เลยอ่า
อ่าอันนี้เป็นคันที่ได้รับคืนมา จากสี่คันนะได้รับคืนมาคันหนึ่ง
โอเค แล้วไปค้นที่ไหนครับ ครับ
อ่าข้อน้องไหน
ถูกไหม
อ่ามาดูข้อน้องไหน เข้าด้านหลังได้ไหม
ก็ด้านนี้ได้ค่ะด้านนี้เลย ตามเข้ามาก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องถอดนะพี่เสียเวลามันเดี๋ยว
ใส่ใส่ใส่เข้าไปเลยนะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตใส่ไปเลยนะครับ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลยอ่า อันนี้ เป็นห้องที่เข้ามาค้น
ค่ะที่มาค้นค่ะ
อ่า ก็มาค้น แล้วมีเอาอะไรไปบ้าง
อ่ามีโน้ตบุ๊กค่ะที่อยู่ในห้องนี้
เอาโน้ตบุ๊กวางไหน
โน้ตบุ๊กวางตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โน้ตบุ๊กวางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งครับ
ไอ้ไอ้นมนม
น้องกรออกมาน้องกร
น้องออกมาก่อน
นมมามาก่อน
ออกมา
น้องออกมาก่อน
น้องกรออกมา
ระวัง
เอาก่อนลูก
อ๋อชี้ใหม่
อาชี้ใหม่โน้ตบุ๊กวางไหน
ตรงนู้นค่ะ
อ่าโน้ตบุ๊กวางโน้น อ่าแล้วมีอะไรอีก
ก็
นี่รอยฉีก
เดี๋ยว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 
ที่เขา
ไม่เป็นไรป้าเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยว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 ใจเย็น
มีลิ้นชักค่ะ
อ่าขอลิ้นชักเอาดึงลิ้นชักออกมา อ่าดึงลิ้นชักออกมาอืม อ่า
พระ
แล้วเอาอะไรไปมั่ง
ก็ไม่แน่ใจว่าเอาพระไปหรือเปล่า
อ่าไม่เป็นไรอ่าแล้วอย่างอื่นมีอะไรไหม
มีมีเล่มของรถ
ก็
เดี๋ยวไม่อะไร
เล่มรถ
เล่มรถเล่มรถเอาจากไหนไป
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่าลิ้นชักเอาไป อันนี้มีมีเล่มรถนะ เล่มสมุดรถในที่ว่า
เอกสารซื้อขายรถค่ะ
ซื้อขายรถทั้งรถยนต์ทั้งรถ
อ่า
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือไง
รถมอไซค์ค่ะรถมอไซค์
เฉพาะมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว
ค่ะมอไซค์อย่างเดียวค่ะ
อ่าแล้วอย่างอื่น
จอดนั่งเฉย
ก็ไม่มีแล้วค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเจอยาเสพติดอะไรไหม
ไม่มีค่ะไม่มีสิ่งสิ่งผิดกฎหมายเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
งั้นก็แม่เอาเลยไหม
ทำทำแผนที่ก่อน
แม่แม่ของแม่นี่ เข้าอะไรมามั่งอะไรถุงนั่นคืออะไร
อ๋อ ถุงถุงแม่ใส่สัมภาระไว้พวกหมวกพวกอะไรเขาไปฉีกดู
อ่า มา
อ๋อไม่เป็นไรอันนั้นไม่เป็นไรอันนั้นเขาทำตามกฎหมาย นะไม่เป็นไร
ไม่ได้เอาอะไรไป
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ไปโรงพักเลยนะ
ค่ะ
ให้ปากคำของแม่นี่
พี่สรุปก็คือมอเตอร์ไซค์ที่เอาไปก็คือมีทั้งหมดสามคันแล้ว
ต้องจ่ายเงิน ต้อง
สามคันที่ยังไม่ได้
ก็โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่ง
เงินเนี่ยที่ที่มีการ
คืนค่ะ
โน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งถูกไหม
เอาจากแม่ไปเท่าไหร่
ค่ะที่ยังไม่ได้
แค่นั้นใช่ป่ะ
เอาต่างหากไปอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ตรวจสอบแล้วไม่มีพบอะไรผิดกฎหมายถูกป่ะ
อ๋อแม่มีเงินสดอยู่ในมือหนึ่งหมื่น
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
อ่า
หนึ่งหมื่น
อ่า แม่แม่จ่ายต่างหากหมื่นหนึ่ง
เพื่อ ใช่เพื่อสมทบให้มันได้แสนห้า
อ่าโอเคจากแสนสี่หมื่นสามพันเก้า
ค่ะเพื่อให้มันได้แสนห้า
ก็ เสียอีกหมื่นหนึ่งต่างหาก
ใช่ค่ะ
จำได้คนที่เอาไปได้หมด คนที่เอาเงินแม่ไปจำได้ไหม
เขา
ที่ห้องสืบสวนอะ
เขาบอกว่าเขาไปคุยกับหัวหน้าหัวหน้าบอกไม่ยอม
ไม่เป็นไรเอาเอางี้ผมถามว่า
เดี๋ยวต้องไปดูก่อน
ป้าจำจำจำรูปคนที่เอาเงินป้าไปได้นะ
ต้องไปดูก่อน
ต้องต้องเห็นหน้า
อ่าโอเคอ่าโอเคโอเคอันเดี๋ยวไปโรงพักกันป้า
ต้องเห็นนะ
โอเคไหมพี่เดี๋ยวไปที่สาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว
ไป
เออเดี๋ยวให้ทำแผนที่ก่อนน้องทำ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวไปห้องสืบ
ทีนี้ก็ เจอที่นู่นเลยเดี๋ยวไปเจอที่โรงพักบางพีเลย
อ่าเดี๋ยวให้ให้ทำให้เสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเจอโรงพักบางพี
ทำแผนที่อะไรคะ
ห้องสืบ
อ๋อแผนที่ห้องสืบ
ไม่เดี๋ยวไปชี้
แผนที่ที่นี่แผนที่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวใน
แผนที่ที่นี่
แผนที่ที่นี่มันมีที่พี่จิ๊บทำไว้ปะ
แผนที่ยัง
บ้านน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่
อ่าแผนที่บ้านเราอ่ะ
ไม่เป็นไรนะตำรวจทำเองตำรวจทำเอง
ไม่ร้อยเวรร้อยเวรกำลังทำอยู่ร้อยเวรร้อยเวรกำลังทำ
เออมันหน้าที่ร้อยเวรไม่ใช่หน้าที่เรา
เออหนู
เขาขึ้นไปข้างบนเหมือนกันแต่เขาไม่ได้ไม่มีอะไร
หนู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องขึ้นหรอกป้า
ของ
เอาเฉพาะที่ที่ที่วาง
เอาข้างล่างเอาที่ข้างล่างพอที่สำคัญพอ
เอาที่ว่า ตรวจยึดเอกสารเอาอะไรไปบ้าง
นะ ไม่เป็นไรป้า
มันจะมีทิศเหนือตรงไหนอะ ทิศเหนือเราสังเกตไหม
ทิศเหนือนี่นี่มัน
ตะวันออก
ตะวันออกตะวันออกมันอยู่ทางนี้
ออกอยู่ซ้าย
อ่านี่ตะวันออก
เหนืออยู่ขวาเหนืออยู่ตรงข้าม
ตะวันออกเฉียงใต้มันทางนี้
อ่าโอเค
เหนือมันอยู่ทางนี้นะ
อ่าเหนืออยู่ด้านหลังนะป้านะ
เดี๋ยวว่ากันที่จำทิศเรื่องเลยว่าเดี๋ยวไม่ถูก
อ่า
กำหนดในจุด
ดูดูทิศดีๆนะเดี๋ยวทิศผิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนก่อน
ทางโน้นนะที่เหลือ
นะเอาที่ตะวันออกก่อน
ตะวันตะวันไอ้พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนป้า
ตะวันออก พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนอ่ะ
พอตะวันออกปั๊บแกหันมาทางนี้
พระอาทิตย์ขึ้นทางไหน
อ่า
อ่าพระอาทิตย์ขึ้นทางซ้าย
พระอาทิตย์ขึ้นทางเนี้ยเหนือนี้
ถูกป่ะ
เหนือเหนืออยู่ด้านหลัง
อ่าตะวันออกปั๊บแกให้ตะวันออกอยู่ขวามือแค่นั้นแหละ
นี่นี่
อ่า
แกถามที่ไหนตะวันออกให้ตะวันออกอยู่ขวามือ
อืม
เออ
งั้นป้าเดี๋ยวป้าไปโรงพักกับผมไปเดี๋ยวเราให้ปากคำ
นี่หน้าบ้าน
ไปดูห้องที่เขาเอาพวกป้าไปเอาตังค์อ่ะนะ
มังกรปะ มังกรไป
หน้าบ้าน
ไปเที่ยวก่อนไป
ได้
บ้านนี่บิ้วใหม่แล้วเขาเนี่ยสวยดีอะ
ค่ะปลูกใหม่ค่ะ
หรอ อ๋อไม่ไม่ตอนแรกก็คือเป็นบ้านเก่าก่อนหรือว่าปลูกใหม่หมดเลย
เป็นบ้านไม้ธรรมดา
มาบิ้วใหม่
ห้องที่ตรวจค้นเห็นนะห้องที่ตรวจค้นทำไมแก
รื้อใหม่แล้วรื้อปลูกใหม่หมดเลยค่ะ
สวยดีอ่ะ
ไม่ดูให้มันใหญ่ๆ
โปร่งดีอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปพบกันที่โรงพักบางพลีนะครับ